เอาละนะครับ สมมติว่ามีผู้ชายคนหนึ่งนั่งมองผู้หญิงกำลังทานข้าวสมมติว่าผู้หญิงตอนนี้เดี๋ยวบ่ายนี้ท่านเที่ยงนี้ท่านลงไปทานข้าวมีผู้ชายโต๊ะตรงข้ามนั่งมองหน้าท่านไม่หยุดเลยทุกครั้งที่ท่านเงยหน้าขึ้นมาท่านจะเห็นคนมองหน้าท่านมองจ้องตาท่าน ผมเชื่อว่าไม่เกิน 3-4 ครั้งท่านจะรู้สึกหงุดหงิดขึ้นมาในใจแล้วก็เกิดความไม่พอใจขึ้นมาในใจทันที แล้วก็อาจจะพูดกับเพื่อนว่าเธอไม่รู้แต่คนนั้นทำไมมองหน้าฉันจังเลยที่ฉันไม่ชอบใจนะ ขณะนั้นท่านเกิดอารมณ์นะท่านไม่ได้รู้ว่าท่านเกิดอารมณ์ ถามว่าทำไมตอนนี้โทสะท่านเกิดแล้วทำไมท่านไม่รู้ ไหนบอกปฏิบัติธรรมไง มาฟังธรรมกี่ครั้งแล้ว ตอนนี้โทสะเกิดแล้ว แต่ท่านรู้สึกว่า ท่านมีความชอบธรรมที่จะโกรธผู้ชายคนนั้น เนี่ยคือความเป็นตัวตนที่ฝังมาอย่างเหนียวแน่น จนไม่สามารถที่จะเห็นความจริง ที่รูปนามหรือว่าจิตกำลังมีโทสะเข้ามาประกอบท่านไม่เห็น ครูบาอาจารย์จะมาสอนเรื่องจิตเรื่องโทสะเข้ามาประกอบท่านไม่เห็นท่านเห็นแต่ว่าท่านไม่เห็นอะไรเลยนอกจากกูรู้สึกโกรธ เพราะฉะนั้น การปฏิบัติธรรมเริ่มที่ฐานนี้ไม่ได้การปฏิบัติธรรมเริ่มต้นที่ฐานนี้ไม่ได้เพราะฐานนี้เนี่ยฐานนี้ผิด ฐานนี้เป็นฐานแห่งตัวตนท่านเอาฐานแห่งตัวตนมาเริ่มปฏิบัติธรรมไม่ได้ ท่านจำเป็นต้องพลากออกจากฐานนี้ให้ได้เข้าไปสู่ความเป็นรูปนาม ท่านถึงจะเริ่มปฏิบัติธรรมได้ตรงนั้นถึงจะเกิดวิปัสสนาที่ตรงนั้นไม่ใช่ตรงนั้นไม่ใช่ตรงที่บอกว่า ผู้ชายคนนั้นมองหน้าฉันฉันไม่พอใจ ถ้าท่านเป็นผู้ปฏิบัติจริงๆท่านจะต้องพูดกับเพื่อนว่าโอ้โห แค่เขามองหน้าฉันนี่นะ ขณะนี้ใจของฉันเกิดโทสะขึ้นมาเลยแฮะโอ้โหฉันนี่มันแย่จริงๆถ้าอย่างนี้ท่านใช้ได้ ถ้าอย่างนี้ค่อยเป็นนักปฏิบัติขึ้นมานิดนึง ค่อยเห็นหน่อยว่าอะไรเป็นอะไรที่เกิดขึ้นข้างในไม่ใช่อีตาคนนั้นทำให้ฉันโกรธ ถ้าอย่างนี้เนี่ยยังเป็นตัวตนบุคคลเราเขาอย่างเหนียวแน่นเลย อย่างนี้เรียกว่าตัวกูของกูยังจัดเลย เพราะฉะนั้นไม่เห็นความจริง แล้วทำไมการมองหน้ามันถึงได้สร้างสิ่งนี้ขึ้นมาในทุกๆคนทำไมผู้หญิงทั้งโลกถึงเวลามีใครมามองหน้าแล้วจะต้องโกรธ เมื่อก่อนที่บ้านผมเลี้ยงชะนี ตอนผมเด็กๆผมจำได้ การจะทำให้ชะนีลงมาจากต้นไม้ ผมจะต้องแกล้งนั่งร้องไห้ นั่งร้องไห้ฮือฮือฮือสักพักชะนีมันจะค่อยๆลงมา แล้วก็ลงมากอดผมแล้วก็มาตบหลัง นี่คือการกระทำของชะนี เราอาศัยสัญชาตญาณของมันผมก็ไม่รู้ว่ามันเคยเป็นแม่ที่ถูกยิงลูกทิ้งไปหรือเปล่า พอมันเห็นผมร้องไห้มันเข้ามาโอ๋แล้วเข้ามากอด แต่ถ้าผมยืนแล้วจ้องตาชะนี มันจะโกรธแล้วก็ค่อยแยกเขี้ยวขึ้นแล้วพร้อมที่จะจู่โจม นี่คือสิ่งที่ชะนีทำแล้วผมไปทดลองกับลิงที่วัดของหลวงพ่อเอี้ยน ซึ่งลิงเยอะมาก ผมไปลองยืนจ้องตาลิงดูสักพักมันทำท่าจะแห่แล้วมันกำลังจะกระโดดลงมาฟัดผม ผมเลยรีบหลบสายตา ผมรู้เลยว่า สัตว์โลกมีอย่างหนึ่งที่คล้ายๆกัน คือเมื่อถูกจ้องตาแล้วจะโกรธ สัตว์โลกผู้หญิงก็เหมือนกัน เวลาถูกใครมองหน้าจ้องตาแล้วมันจะเกิดโทสะขึ้นสัตว์โลกผู้ชายก็เหมือนกัน ใครจ้องตากันมาตียิงกันวินาศสันตโลหมดตอนนี้เด็กอาชีวะ เพราะเขาไม่มีพลังจิตพอที่จะข่มความเห็นผิดนั้นเอาไว้ได้อีกแล้ว คือพลังที่จะทำบนความถูกต้องมันไม่มีเหลือแล้ว ในโลกทุกวันนี้ทุกคนถูกหล่อหลอมด้วยสื่อด้วยทุกอย่างจนกลายไปเป็นสิ่งนั้นแล้ว วันนี้การจะก่อพลังจิตตัวนี้เพื่อจะฝืนสัญชาตญาณของความเป็นสัตว์เนี่ยมันจึงต่ำลง แล้วทำยังไงวันนี้ เริ่มต้นจากการเข้ามาปฏิบัติธรรม เมื่อเราเห็นความจริงตามนี้แล้วเนี่ยเราจะรู้เลยว่าการปฏิบัติธรรมในมรรคมีองค์8เริ่มจากการมีปัญญาเกิดสัมมาทิฏฐิรู้ว่าอะไรคือทุกข์อะไรคือเหตุให้เกิดทุกข์ จากนั้นจะเกิดสัมมาสังกัปปะ รู้เลยว่าการที่ยังหลงไหลอยู่ในกามทั้งหลายไม่ว่าทางตาหูจมูกลิ้นกาย ที่เข้ามาเป็นสื่อมันจะหล่อหลอมทำให้มันเกิดความอยากในทุกๆเรื่องไปหมดไม่ว่าจะทางเพศหรือทางไหนก็ตามมันจะก่อให้เกิดความอยาก ทางตาทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกาย เมื่อความอยากอย่างนี้สั่งสมเข้าไปมากๆแล้วบุคคลไม่รู้ มันก็จะก่อให้เกิดพฤติกรรมคือทางการทำผิดทางกายทางวาจาลงไปเรื่อยๆแล้วก็จะหยุดแค่นั้นโลกนี้จึงมีแต่ทุกข์กับเหตุให้เกิดทุกข์แล้วก็กระทำต่อไป แต่เมื่อพวกเราเข้ามาปฏิบัติธรรมเริ่มรู้จักมรรคมีองค์8เราจึงรู้เลยว่าการที่ปล่อยให้ชีวิตไหลไปตามอำนาจของกามแบบนั้นเนี่ยมันส่อให้เกิดพฤติกรรมของสัตว์ ที่เป็นสัญชาตญาณดิบแล้วมันจะเถื่อนลงไปเรื่อยๆ โลกนี้คนจะเถื่อนลงไปเรื่อยๆเพราะไม่มีเครื่องค้ำยันเอาไว้อีกแล้วธรรมะก็เริ่มสลายไปเรื่อยๆแล้วสื่อทุกอย่างก็เริ่มประเคนกันเข้ามาทำให้เกิดตัณหาซึ่งกำลังทำลายกำแพงทั้งหมดลง กำแพงของความเป็นมนุษย์กำลังจะถูกทำลายลงมนุษย์จะเข้าไปใกล้คำว่าสัตว์ป่ามากขึ้นเรื่อยๆเพราะสัญชาตญาณนี้เอง ถ้าเราไม่มีมรรคที่จะคอยดูแลไว้ตั้งแต่จิตใจให้เกิดปัญญารู้ว่าอะไรควรอะไรไม่ควร ทำไมต้องมาเนกขัมมะ ทำไมถึงต้องพรากออกจากกามเพราะกามทำให้จิตใจของคนเนี่ยชุ่มแล้วก็เต็มไปด้วยกิเลส จากนั้นมันจะทำอะไรก็ได้ที่ก่อให้เกิดความรู้สึกพอใจในตัวกู โดยไม่สนใจว่าถูกหรือผิด สัญชาตญาณเหล่านี้ จะถูก หยุดเอาไว้ ด้วยการ ปฏิบัติตามมรรค ถ้าเรายกตัวอย่างเดิม อย่างเช่น มีคนคนหนึ่งที่ เป็นคนขี้ขโมย เขาจะขโมยหรือจะหยิบของของทุกคนที่เขาอยากได้ โดยที่ไม่มีความยับยั้งชั่งใจเลย ขอกราฟิก เราจะเรียกว่าเขาเถื่อน คนคนนี้เถื่อนจริงๆไม่มีศีลไม่มีธรรม จากนั้นเมื่อเข้ามาสู่การประพฤติปฏิบัติธรรม จะเห็นเงาจางๆที่เคลื่อนออกมา หลังจากนั้นจะเริ่มมีเสียงเกิดความยับยั้งชั่งใจขึ้นในใจเวลาอยากได้ของใครมันจะมีเสียงอยู่ข้างในว่าอย่าไปเอาของเขาเลยไม่ดีหรอก ไอ้เสียงอีกเสียงหนึ่งก็จะบอกว่าเฮ้ยไม่เป็นไรหรอก พวกนี้มันรวยแล้วเอาไปเถอะเดี๋ยวมันจะได้ซื้อใหม่ช่วยเขาด้วยช่วยเขาได้ของใหม่อ้าวเป็นงั้นไปอีก เนี่ยคือเสียงของพวกมิจฉาทิฏฐิหรือพวกกิเลส มันจะพาไปลงต่ำอย่างเดียวนะ จากนั้นถ้าอำนาจของตัวจางๆมันน้อยที่ทางธรรมะท่านเคยสวดด้วยเจตนาเป็นเครื่องเว้นจากการลักขโมยหรือเอาสิ่งของที่เจ้าของไม่ได้ให้ คำว่าเจตนาเป็นเครื่องเว้นคือสิ่งนี้แหละครับเงาจางๆที่เกิดขึ้นเนี่ยที่คอยยั้ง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 ลังลังเอาไว้เนี่ยคือเจตนาเป็นเครื่องเว้นในใจของมนุษย์ ที่ต่างจากความที่เป็นสัตว์คือ สัตว์จะมีอยู่แค่นี้ สัตว์จะดำเนินชีวิตไปตามสัญชาตญาณที่ตัวเองสั่งสมมาอย่างเดียว สัตว์จะไม่มีเจตนาเป็นเครื่องเว้นตรงนี้คือสติที่มีเฉพาะในมนุษย์หรืออยู่ในสุคติภูมิเท่านั้น เดรัจฉานไม่มีเงาตัวนี้ เพราะฉะนั้นเดรัจฉานจะทำตามสัญชาตญาณโดยอย่างเดียว แต่มนุษย์มีความต่างจากเดรัจฉานที่ตรงนี้ แต่สังเกตไหมครับว่าสิ่งนี้ที่มนุษย์มีวันนี้มันถอยกลับเข้าไปใกล้จะหายไปเต็มทีแล้วความยับยั้งชั่งใจไม่มีเหลือ ทุกคนทำสิ่งที่กูอยากทำกูอยากได้ จนกระทั่งวันหนึ่งจะทำไปเลยโดยไม่มีเสียงยั้งอีกนี่เรียกว่าดำเนินชีวิตไปตามสัญชาตญาณเลย ความยับยั้งชั่งใจของความเป็นมนุษย์จะหมดไป การปฏิบัติธรรมมาทำอะไร มาทำให้เกิดสิ่งนี้ แล้วก็สร้างสิ่งนี้ให้แข็งแรงขึ้นเรื่อยๆแข็งแรงขึ้นเรื่อยๆจนกระทั่งลากความเถื่อน ในตัวของมนุษย์แต่ละคนให้พ้นขึ้นมาพ้นขึ้นมาพ้นขึ้นมาด้วยการเจริญมรรคแล้วก็เข้าไปชำระแล้วก็เห็นความจริงมันก็จะลากความเถื่อนของตัวเองเนี่ยพ้นขึ้นมา ไม่ว่ามรรคองค์ที่6ก็เข้าไปชำระภายในจิตใจ เราฟังครูบาอาจารย์องค์ไหนฟังใครฟังบทสวดมนต์แม้แต่สวดมนต์เองท่านก็รู้บางทีท่านก็พรึบขึ้นมาปรามาสคำของพระพุทธเจ้าซะอย่างนั้นเอง กำลังนั่งฟังท่านก็เถียงองค์นั้นองค์นี้เถียงเถียงอยู่ในใจตลอดเวลา นี่คือสภาพของจิตที่มีสัญชาตญาณ ที่พร้อมที่จะทำอะไรก็ได้ที่เป็นมิจฉาทิฏฐิที่ฝังรากลึก มันก็จะพูดของมันอยู่ในใจเถียงอยู่ตลอดเวลา บางทีท่านก็อยากจะหยุดมันเหมือนกันนะแต่หยุดมันไม่ได้ ไม่รู้เป็นใครมันก็เถียงอยู่นั่นเถียงอยู่นั่นแล้วใจก็เป็นอกุศลใจมันก็เป็นอกุศลมากขึ้น แค่เห็นต่างจากที่เราเห็นและคำว่าเราเห็นก็ไม่รู้มันถูกแค่ไหน เห็นก็ภายใต้กรอบประสบการณ์เล็กๆของเราแค่นั้นเองไม่ได้มีอะไรเลยมันแค่กรอบประสบการณ์เล็กๆที่เราสร้างความเห็นขึ้นมาเป็นทิฏฐิของเรา และทิฏฐิของเราก็ไม่ใช่ความจริงมันก็เป็นทิฏฐิที่อยู่ภายในพระเจ้าตรัสว่ากายนี้ไม่ใช่ของเธอทั้งหลายข้างในมันก็เถียงไม่ใช่ของฉันแล้วของใคร แล้วนั่งเป็นมะเร็งอ๋อก็ฉันเป็นมะเร็งฉันก็ต้องทุกข์สิ แต่ถ้าท่านเห็นความจริงตามความเป็นจริงว่ากายนี้ไม่ใช่ของเราท่านจะทุกข์กับมันทำไม แล้วมันเป็นของเราจริงๆเหรอ ท่านทั้งหลายคงเป็นนักปฏิบัติ ผมว่านักปฏิบัติทุกคนก็นั่งสมาธินั่งสมาธิแล้วท่านก็คงปวดขา พอปวดขาท่านก็โอ๊ยทำไมฉันปวดขาอย่างนี้ สงสัยจะเป็นกรรมเก่าซะละมั้งเนี่ย นะ โอ้ยตั้งอย่างนี้นานๆเนี่ยมันเป็นอัตตกิลมถานุโยคเป็นการทรมานกายอ๋อก็ไปทุกอย่างแล้วมันคิดอะไรได้มันก็คิดเอานะ เอาละเรามาดูจริงๆว่ากายเนี่ยที่เราเข้าใจผิดว่ามันเป็นของเรา แล้วเราก็ช่างหวงแหนแล้วก็คิดอย่างเนี้ยเราลองมาดูความจริงว่ามันทำงานยังไงเวลาเราปวด
Is touch.
เรามาดูการถูกต้องสัมผัสของกายนี้ว่ามันทำงานยังไง
Touch something too hot, and temperature sensors in the skin send nerve
ที่ผิวหนังของพวกเราทุกคน มีเซ็นเซอร์เป็นตัววัดแล้วก็จับความรู้สึก
signals racing up the arm.
จากนั้นมันส่งกระแสไฟฟ้าผ่านวิ่งไปผ่านไขสันหลังไปที่สมองเพื่อรับรู้เซ็นเซอร์นั้น
Up the spinal cord.
ผ่านกระแสไฟฟ้าอีก ตกลงการจับสัมผัสสมมติว่าแก้วน้ำนี้ร้อนแล้วผมจับอุ้ยร้อน ดูดีๆนะครับค่อยๆดูทีละขณะ ค่อยๆดูทีละขณะนะครับ แก้วน้ำนี้ร้อนใช่ มือผมเลื่อนไปแตะพัววินาทีที่กำลังแตะเนี่ย ตัวเซ็นเซอร์หรือตัวจับความรู้สึกตรงที่ผิวหนังจะส่งกระแสไฟฟ้าวิ่งผ่านแขน ไปที่ไขสันหลังแล้วก็ส่งไปที่สมองบอกว่ามันเกิดความรู้สึกอย่างเนี้ยเป็นกระแสไฟฟ้าสมองจะต้องแปลโค้ดนี้ออกมาที่แล้วมันก็บอกว่านี่คือร้อนแล้วมันส่งกลับมาอีกครั้งหนึ่ง ปล่อย เพราะฉะนั้นปฏิกิริยา จับร้อน แล้วมีคำสั่งไปที่สมองสมองบอกว่าปล่อย เราอยู่ไหน เราที่เป็นคนบงการให้มือของเราปล่อยอยู่ไหน ไม่มี นี่คือกระบวนการทำงานของขันธ์ห้านั่นแหละ ปั๊บเวทนาทางกายเกิดส่งพัว หลังจากนั้น สมองรับรู้ว่านี่คือร้อนส่งกลับมาให้ปล่อย เรามาดูให้จบแล้วจะได้กลับมาดูว่าตอนเรานั่งสมาธิ มันเกิดอะไรขึ้น ทำไมความรู้สึกของเราจึงเป็นเราปวด เราเข้าใจผิดตั้งแต่ต้นแล้วโลกนี้ท่านจะเข้าใจถูกได้ยังไงในเมื่อกระดุมเม็ดแรกกลัดผิด ดูสื่อ
And into the brain. All at 200 miles per hour.
ทุกอย่างถูกส่งเป็นกระแสไฟฟ้าไปบอกที่ประสาทส่วนกลางที่สมองหมด เราทำอะไรที่ไหนนะเป็นกระบวนการที่เขาทำงานเอง คุณหมอทั้งหลายที่มานั่งดูสื่อนี้แล้วฟังบรรยายจากผมหมอบอกว่า ก็หมอเองก็ถูกสอนว่าร่างกายนี้เป็นของเรา มันเติมคำว่าของเราเข้าไปเฉยๆโดยที่ไม่ได้เกี่ยวกับเราเลย พอวันนี้หมอปฏิบัติธรรมแล้วก็เห็นความจริงจึงยอมรับเลยว่า ร่างกายนี้ทำงานด้วยตัวของเขาเอง
The brain detects the signal, interprets it as pain.
แล้วมันแปลค่าสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นว่าคือความปวด มันเหมือนเป็นถ้าใครทำงานเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์จะรู้เลย ว่าเป็นการ decode เป็นการโค้ดรหัสขึ้นไปแล้วก็มีการแปลค่าสัญญาณกลับว่ามันบอกว่าปอปาวอแหวนดอเด็กปวด มันไม่ได้บอกว่าโอ๊ยปวดทุกทรมานเปล่ามันบอกว่าความปวดกำลังเกิดขึ้นแล้วมันส่งกลับไปบอกให้ปล่อยเรื่องมีแค่นี้แต่โอ๊ยปวดจังเลยฉันปวดจัง ตรงนั้นคืออะไร คือนามธรรมที่โง่ไปสร้างตัวตนขึ้นมาแล้วก็ปรุงแต่งสิ่งต่างๆขึ้นมาต่ออีกครั้งนึง
And fires another signal back to the muscles.
แล้วมันก็สั่งให้มือ ปล่อยออก
Move the hand away. We
เรื่องทั้งหมดมีอยู่แค่นี้เอง ย้อนกลับไปที่ถ้าท่านกำลังนั่งสมาธิจะได้เป็นประโยชน์ต่อผู้ที่กำลังประพฤติปฏิบัติธรรมบ้าง ทำไมเราถึงต้อง ตั้งเวลานั่งสมาธิชั่วโมง2ชั่วโมง3ชั่วโมงหรือพยายามนั่งนานๆทุกข์แล้วทำไมจะไปทนนั่งอยู่ทำไม เพื่อให้เห็นความจริงข้อนี้แหละ เพื่อให้จิตเริ่มปล่อยแล้วก็เริ่มวางลงให้ได้ วันนี้เนี่ยเราเข้าไปยึดถือความเห็นผิดเนี่ยเข้าไปอย่างรุนแรง เราเข้าไปยึดว่ากายนี้ใจนี้เป็นของเรา เมื่อเรายึดว่ากายนี้ใจนี้เป็นของเราอย่างรุนแรงเนี่ยการปฏิบัติธรรมทั้งหมดไม่ได้มาเอาบุญเอากุศลอะไรหรอกสิ่งนั้นเป็นผลพลอยได้ แต่การปฏิบัติธรรมทั้งหมดพุ่งเป้าไปที่การปล่อยความยึดถือที่เป็นเห็นผิดปล่อยอุปาทานขันธ์ห้าเนี่ยวางลงให้ได้เมื่อนั้นจะพบสุขนิรันดร์ เมื่อนั้นถึงจะพบความจริงที่บอกว่านิพพานังปรมังสุขขังความสุขในพระนิพพานคือการปล่อยวางสิ่งที่เข้าไปยึดถือด้วยความเห็นผิด เพราะฉะนั้นความเห็นผิดทั้งหมดต้องรู้ก่อนว่าเราเห็นอะไรผิด ตอนนี้ตั้งแต่เปิดมาจนถึงวันตอนนี้เนี่ยเราเริ่มเห็นแล้วว่าเราเห็นผิดมาหลายอย่างแล้ว เราไปคิดว่ากายใจนี้เป็นของเราจึงเป็นที่มาของทุกข์ เพราะฉะนั้นจะทำยังไงต้องเริ่มกลับไปเห็นก่อนว่าจริงๆแล้วมันไม่ใช่ของเรา พอมันเห็นได้ว่าจริงๆแล้วมันไม่ใช่ของเราไม่ใช่เรา ก็จะมาถึงกระบวนการถอดถอนละคือใช้มรรคมีองค์8ซ้ำเข้าไปอีกซ้ำเข้าไปอีกเรื่อยๆการถอดถอนกับการเห็นเนี่ยมันคนละส่วน ดังนั้นหลายคนปฏิบัติไปสักพักเห็นนั่นเห็นนี่เข้าใจนั่นเข้าใจนี่นึกว่าตัวเองบรรลุธรรมการบรรลุธรรมไม่ใช่อาศัยเวลาแค่นั้นหรือว่าไม่ใช่อาศัยองค์ประกอบแค่การเห็น มันอาศัยองค์ประกอบของการถอดถอนความเห็นผิดด้วย ที่ผมยกตัวอย่างบ่อยๆอย่างเช่นบ่อน้ำที่มีน้ำเน่า เมื่อน้ำเน่าในบ่อน้ำนั้นเนี่ยจะส่งฟองแก๊สไข่เน่าขึ้นมาเป็นผลผลิต ฟองแก๊สไข่เน่าผุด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 ขึ้นมาเหม็นเป็นผลผลิตของบ่อน้ำเน่า ถ้าเรามัวแต่ไปนั่งดูอาการของจิต หรือว่าผลผลิตของมันที่เป็นโทสะโลภะโมหะ ออกมาเป็นความโกรธก็ดี เรามัวแต่เข้าไปจัดการกับฟองแก๊สไข่เน่าเนี่ย ท่านจะไม่ประสบความสำเร็จอะไรเลยนะ การจัดการกับฟองก๊าซไข่เน่าจริงๆมันคือการลอกพื้นบ่อ การเปลี่ยนน้ำแล้วถ้าท่านลอกพื้นบ่อได้ท่านเปลี่ยนน้ำเอาน้ำสะอาดเปลี่ยน ใส่เข้าไปเอาน้ำสกปรกถ่ายออกผมถามว่าฟองก๊าซไข่เน่าจะหายไหม หาย โดยท่านจัดการอะไรกับฟองก๊าซไข่เน่าไหม ไม่ การจัดการฟองก๊าซไข่เน่าจริงๆกลับกลายเป็นไม่ได้ไปจัดการที่ตัวฟองก๊าซไข่เน่าเห็นไหมครับ มันเป็นการจัดการที่เหตุเกิดของมัน ทำในพระศาสนาหรือพระพุทธศาสนาเนี่ยลองที่บอกว่าหัวใจของพระพุทธศาสนาถ้าท่านเข้าใจจนถึงตรงนี้แล้วกลับมาฟังคำพระสัชชิดูอีกสักครั้ง ธรรมเหล่าใดเกิดแต่เหตุ พระตถาคตทรงแสดงเหตุแห่งธรรมนั้น และแสดงความดับโดยสิ้นเชิงเพราะหมดเหตุ ธรรมเหล่าใดเกิดแต่เหตุ ถ้าสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นเป็นผลผลิตคือเป็นฟองก๊าซไข่เน่าเราไม่ได้ไปวิ่งจัดการที่ผลเราไปจัดการที่บ่อที่น้ำ ทุกข์ทั้งหลายที่กำลังเกิดขึ้นที่ผู้คนไม่ว่าจะระดับไหนก็ตามเป็นทุกข์แบบหางแถวทั้งสิ้น มันมาจากต้นเหตุหลักก็คือความเห็นผิดในความเป็นตัวตนนี่แหละ ถ้าใครจัดการที่ตรงนี้ได้เนี่ยทั้งหมดมันจะหลุดพลั่วลงมาหมดเหมือนกับโมบายอ่ะ เหมือนกับ โคมไฟช่อระย้า สังเกตไหมว่าโคมไฟช่อระย้าไม่ว่ามันจะมีกี่ชั้นกี่แถวที่ใหญ่ระยิบระยับแค่ไหนเนี่ยมันไปยึดเอาไว้ที่จุดจุดเดียวอ่ะ จุดที่ติดอยู่กับฝ้าเพดานอ่ะจุดเดียว ถ้าปลดจุดนั้นได้เนี่ยมันหลุดลงมาทั้งพวงเลย เหตุให้เกิดทุกข์ที่พระเจ้าบอกว่าโดยย่ออุปาทานขันธ์ทั้งห้าเป็นตัวทุกข์เนี่ยคือเข้าไปปลดชนวนแรกแล้วหล่นลงมาทั้งพวงเลย มันจะหลุดลงมาทั้งพวงเลยเพราะฉะนั้นทุกข์จะไม่มีเหลืออีก ทุกข์จะหมด ตรงนี้ที่เรียกว่านิโรธที่แท้จริง ดังนั้นวันนี้เราจะทำความเข้าใจตรงนี้เราต้องกลับไปที่จุดเริ่มต้นให้ได้ถึงแม้ว่าเราจะยังไม่เห็นจุดเริ่มต้นก็ตาม ถึงแม้จะอยู่ในขั้นตอนของการปฏิบัติก็ตามอย่างน้อยที่สุดเราได้เห็นว่าเส้นทางเดินที่แท้จริงคืออะไร ไม่ใช่มาปฏิบัติเอาบุญบุญกุศลน่ะเป็นผลแห่งการปฏิบัติซึ่งได้อยู่แล้วยิ่งไปอยากได้ก็ยิ่งได้น้อย ถ้าเราท่านตั้งเป้าตั้งเข็มไว้ที่ถูก ปฏิบัติเพื่อให้พ้นทุกข์แล้วก็พ้นไปจริงๆเนี่ยเบื่อการเวียนว่ายตายเกิดเบื่อการที่จะต้องมาเกิดอยู่อย่างนี้เนี่ย เพราะว่าทุกข์ไม่มีหายไปบางคนบอกว่าฉันก็สุขนะ เป็นมะเร็งทีเดียวก็หมดแล้วเงินน่ะ ค่าของมันเหลือศูนย์เลย เป็นมะเร็งไม่ต้องมากหรอกแค่หมอบอกระยะที่1ระยะที่2เนี่ยค่าของเงินทั้งหมดที่หามาทั้งชีวิตเนี่ยจะเท่ากับศูนย์เลย ศูนย์ไม่พอสิเพราะมันไม่พอจ่ายค่าโรงพยาบาลต่อไปให้มันจบเพราะไม่รู้ว่าชีวิตนี้มันจะจบวันไหนเงินที่หามาทั้งหมดจะไม่พอจ่ายค่าโรงพยาบาลด้วยซ้ำทีนี้ทุกมาของจริง แต่ถ้าเข้าใจตรงนี้เนี่ยเห็นจนกระทั่ง นกเข้าใจว่าต้นไม้ไม่ใช่ของมันเนี่ยต่อให้เพลี้ยแมลงมากินถล่มจนกระทั่งต้นไม้ล้มลงต่อหน้าต่อตาฟ้าผ่าเปรี้ยงลงมาไฟลุก มันจะไปเดือดร้อนอะไร ก็ต้นไม้ไม่ใช่ของใคร นกเองก็บินหายไปในอากาศ กลายเป็นธรรมชาติกันหมด ถึงตรงนั้นแหละถึงจะถึงที่สุดแห่งทุกข์ที่แท้จริง